รู้สึกว่าพวงมาลัยหน่วงๆหนักๆบังคับเลี้ยวยากขึ้น รับรองจะรีบบึ้นรถไปเช็คสภาพให้เลย สวัสดีครับ และในคลิปนี้ผมช่างก้องจะบอกถึงจุดสังเกตอาการของรถยกที่ถึงเวลาต้องพักรับยาช่อง2เอ้ยไม่ใช่ ถึงเวลาต้องซ่อมบำรุง วันนี้จัดให้แล้วมีให้เช็คกันถึง 8 ข้อกำโทรศัพท์ให้แน่นเลยนะครับ ใครมีถึง 3 ข้อ เตรียมตัวโทรหาช่างได้เลย อาการแรกเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดกว่าจะหยุดก็ยากเสียงดังแปลกๆเวลาเบรกอาการที่ 2 รู้สึกว่าพวงมาลัยหน่วงๆหนักๆบังคับเลี้ยวยากขึ้น อาการที่ 3 เครื่องยนต์อืดเป็นเต่าเร่งเครื่องแล้วไม่ค่อยไปไหน รู้สึกช้าผิดปกติ อาการที่ 4 เสางายกขึ้นช้าเอื่อยๆแบบไม่มีแรง หรืออาการลดระดับมากผิดปกติขณะยก
2 hours later.
อาการที่ 5 มีน้ำมันไฮดรอลิกรั่วซึมไหลนอง และโซ่เป็นสนิมขาดน้ำมันหล่อลื่น อาการที่ 6 ระบบ safety ดูเพี้ยนๆทำงานไม่ปกติ เช่นเข็มขัดนิรภัยใช้ไม่ได้ ไฟหน้าไม่ส่องสว่าง หรือไฟขาดขาดไปเลยจ้า ไม่มีด้วย อาการที่ 7 สตาร์ทเครื่องแล้วเสียงดัง มีกลิ่นน้ำมันและควันมากผิดปกติ อาการสุดท้าย อุปกรณ์ควบคุมและจอแสดงผลต่างๆ ใช้งานไม่ได้ มองไม่เห็นแล้วจ้า เป็นไงกันบ้างครับ มีเกิน 3 ข้อหรือเปล่า ถ้ามีเกินอาการไม่ดีแล้วนะครับ โทรหาเราได้เลย โทรด่วนๆ เบอร์นี้ช่างผู้เชี่ยวชาญรับเอง รับรองจะรีบบึ้นรถไปเช็คสภาพให้เลย ภายใน 24 ชั่วโมง แน่นอนครับผม